สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Teacher as Learners นวัตกรรมสร้างสรรค์ทางการศึกษา เพื่อการสร้างชุมชนของครูผู้รักการเรียนรู้ และการพัฒนาการศึกษาไทยอีกครั้งนะคะ และเป็นประจำทุกวันศุกร์ค่ะ เราจะมาพบกันในช่วงห้องพักครูสำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยมีคำถาม หรือต้องการแสดงความคิดเห็น สามารถส่งข้อความมาได้ที่ Facebook ของทางรายการ เรายินดีรับฟังทุกความคิดเห็น และตอบทุกคำถามค่ะในวันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการจัดการเรียนการสอนแบบ ห้า ขั้นตอนอย่างละเอียดจากผู้เชี่ยวชาญของเราค่ะ ผู้เชี่ยวชาญของเราในวันนี้คือท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิมพันธ์เดชคุปต์ ผู้เชี่ยวชาญด้านหลักสูตรและการสอน และการศึกษาวิทยาศาสตร์ คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านจะมาอธิบายอย่างละเอียดเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน ห้า ขั้นตอนไปดูกันค่ะว่าจะง่ายและจะประสบผลสำเร็จได้อย่างไร ไปติดตามรับชมกันค่ะ
การปฏิรูปการเรียนรู้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยเป็นช่วง ยุคของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ หวังที่จะพัฒนาเด็กไทยแล้วก็คนไทยเนี่ยให้เป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ นั่นหมายความว่าเด็กไทยเนี่ยต้องเป็นผู้ที่รักการอ่านนะคะ reading to learn นั่นเอง แล้วก็สำคัญตามมาก็คือเป็นนักสืบค้นเป็นนักสืบสอบ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือตามมาด้วยคือการเป็นผู้ใฝ่เรียนใฝ่รู้นะคะ นี่ประเด็นตรงนี้ก็จะเป็นที่มาของคำว่ากระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน ถือเราเรียกสั้นๆว่า five steps นั่นเองนะคะ เอ่อ five step เนี่ยเป็นแนวการสอนเป็น teaching approach นะคะ แนวการสอนนี่ก็คือสามารถที่จะจัดการสอนด้วยวิธีสอนต่างๆ และเทคนิคการสอนต่างๆ วิธีสอนสำคัญมากๆก็คือวิธีสอนแบบสืบสอบก็ได้ หรือวิธีสอนแบบโครงงานก็ได้นะคะ เอ่อ วันนี้เนี่ยจะมีประเด็นที่เป็นคำถามสำคัญทั้งหมดเนี่ยหกประการนะคะ คำถามที่หนึ่งก็คือกระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอนเนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วมันมีขั้นตอนอย่างไร แล้วก็อีกสำคัญก็คือมันมีจุดเด่นอย่างไร ในแต่ละขั้นเนี่ยก็จะมีรายละเอียดสั้นๆนะคะ เช่นในการขั้นที่หนึ่งขั้นตั้งคำถามก็เป็นเรื่องของการที่ครูจัดสิ่งเร้าแล้วก็เด็กสังเกตแล้วก็เด็ก เอ่อ เกิดความสงสัยหรือเกิดคำถาม หรือครูอาจจะเป็นผู้ที่จะช่วยเด็กในการตั้งคำถามก็ได้ แล้วก็มีการตั้งสมมติฐานหรือคาดคะเนคำตอบนะคะ ในขั้นที่สองเป็นขั้นสำคัญคือขั้นแสวงหาสารสนเทศเนี่ยเป็นขั้นที่ครูหรือนักเรียนอาจจะเป็นผู้วางแผนในการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็เด็กทำการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็มีการวิเคราะห์ข้อมูล นะคะซึ่งจะเป็นการวิเคราะห์เชิงคุณภาพหรือเชิงปริมาณก็ได้ในขั้นที่สามขั้นนี้ก็เป็นขั้น สร้างความรู้เนี่ยเด็กก็นำเอาผลการวิเคราะห์เสนอนะคะเรียกว่าสื่อความหมายแล้วก็มีการแปลความหมายข้อมูลแล้วก็สรุปผลหรือเรียกว่าการสร้างความรู้ และเมื่อเด็กเนี่ยได้สร้างความรู้ด้วยตัวเองครูก็จะมีการช่วยในการสรุปเชื่อมโยงไปยังสาระที่ถูกต้องนะคะในขั้นสำคัญต่อมาเมื่อเด็กเนี่ยมีความ รู้อย่างเข้าใจก็จะสู่ขั้นสำคัญคือขั้นที่สี่ซึ่งเป็นขั้นสื่อสารเด็กก็จะนำความรู้ไปสื่อสารด้วยแบบต่างๆนะคะด้วยการใช้สื่อประกอบการสื่อสารแล้วก็สำคัญตามมาก็คือขั้นที่ห้าเป็นขั้นสำคัญที่เรียกว่าเด็กเกิดการเรียนรู้ถ้าเกิดการเรียนรู้นี่แปลว่าต้องนำความรู้ไปใช้ในสถานการณ์จริงได้ก็อาจจะมีการนำความรู้ไปใช้หรือก็อาจจะมีการประยุกต์ความรู้แล้วก็ทำให้ได้ชิ้นงานเจ้าชิ้นงานนี้เป็นชิ้นงานที่ เป็น หลักฐานที่แสดงความเข้าใจในห้าขั้นตอนเนี่ย ถามว่าจุดเด่นอยู่ที่ไหน เออก็อยากจะบอกว่าจุดเด่นเนี่ยจะอยู่ที่เด็กต้องสร้างความรู้ด้วยตัวเอง ขณะที่เด็กสร้างความรู้ด้วยตัวเองเนี่ยเด็กจะมีการปฏิสัมพันธ์มีการมีส่วนร่วมแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือใช้กระบวนการเรียนรู้ แล้วก็ตามมาที่เป็นลักษณะเด่นของกระบวนการเรียนรู้นี้ก็คือการที่สร้างชิ้นงานสร้างภาระงานเอ่อเรียกว่าเมื่อเขามีสถานการณ์ใหม่เขาสามารถนำความรู้ที่เขาสร้างความรู้ด้วยตัวเองแล้วเกิดความเข้าใจเนี่ยนะคะนำความรู้ไปใช้ทีนี้คำถามข้อที่สองเนี่ยค่ะ five step หรือกระบวนการเรียนรู้ห้าขั้นตอนเนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไรความเป็นมาเนี่ยคือเนื่องจากว่าในกระบวนการสำคัญของการจัดการเรียนการสอนที่เน้นเด็กเป็นศูนย์กลางเนี่ยเราจะเน้นการใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์เราจะพบว่าครูวิทยาศาสตร์จะใช้ไอ้กระบวนการเหล่านี้หรือวิธีการเหล่านี้เสมอ แต่ทำยังไงที่จะทำให้กระบวนการเหล่านี้ไปเกิดในครูในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะหาทางของการที่จะทำให้คุณครูที่อยู่ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เนี่ยจัดการเรียนการสอนด้วยวิธีสืบสอบได้นะคะทำการวิเคราะห์แล้วก็พบว่า เจ้ากระบวนการ การทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เราก็สามารถปรับให้เป็นภาษาง่ายนะคะก็เป็นกระบวนการเรียนรู้ห้าขั้นตอนแต่ จะทำให้การเรียนรู้มีความหมายนั้นก็จะต้องบวกกับขั้นที่เรียกว่าประยุกต์ความรู้ ขั้นนี้ได้ชิ้นงานได้ความรู้นำเอาไปใช้ประโยชน์กับเพื่อนๆกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วเน้นขอเน้นว่าคุณครูในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ไม่ว่าจะสอนในรายวิชาพื้นฐานกิจกรรมในห้องเรียนหรือกิจกรรมนอกห้องเรียนหรือชีวิตประจำวัน Five Step จะเข้ามามีบทบาทสำคัญคำถามข้อที่สามเนี่ยนะคะการจัดการเรียนโดยใช้ Five Step เนี่ย มันไปเสริมสร้างนะคะทักษะสำคัญสำคัญอย่างไรบ้างวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเอ่อการใช้สี่ตัวเน้นได้แก่ตัวแรกก็คือตัวกระบวนการเรียนรู้ห้าขั้นตอนนี้ฉันถือว่าเป็นตัวเหตุที่ก่อให้เกิดตัวเน้นอีกสามตัวซึ่งเป็นทักษะนะคะตัวที่หนึ่งก็คือเรื่องของ literacy เราแทนตัวตัว L แปลภาษาไทยก็คือการรู้หนังสือนะคะ ตัวที่สองก็เป็นเรื่องของ numeracy ก็คือการรู้เรื่องจำนวนแล้วก็ตัวที่สามคือ reasoning ability ก็คือความสามารถในการ ใช้เหตุผลหรือบางคนบอกว่าคือให้เหตุผลนั่นเองในกระบวนการ five step เนี่ย ในแต่ละสเต็ปเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นขั้นของการที่จะสามารถเสริมสร้างตัวทักษะสามตัวเช่นในการตั้งคำถามเนี่ยก็สามารถที่จะพัฒนาในเรื่องของ literacy ก็คือเรื่องของการรู้หนังสือเพราะต้องมีการอ่านการคิดการคิดวิเคราะห์แล้วก็มีการเขียนนะคะรวมทั้งมีการใช้เหตุผล reasoning เช่นการคาดคะเนคำตอบต่อมาก็จะเป็นเรื่องของในเรื่องของขั้นที่สองคือขั้นแสวงหาสารสนเทศ โอ้ขั้นนี้ชัดเจนมากๆเพราะว่าครูอาจจะเป็นผู้ออกแบบวางแผนที่ทำใบกิจกรรมใบงานหรือบางทีเด็กจะเป็นผู้ออกแบบ การเก็บรวบรวมข้อมูลเอง ตรงนี้เนี่ยจะชัดมากก็คือ ตัวที่เป็นจุดเน้นในเรื่องของการอ่านการคิดการเขียนเนี่ยซึ่งเรียกว่าการรู้หนังสือจะเห็นชัดมากนะคะขณะเดียวกันขณะที่เด็กเก็บข้อมูลเด็กอาจจะต้องรวบรวมข้อมูลมีการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยนะคะค่าสถิติต่างๆก่อนเก็บข้อมูลอาจจะมีการชั่งตวงวัดก็เป็นเรื่องของตัวเลขเมื่อมีการวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงปริมาณก็ชัดมากก็คือเด็กก็ได้พัฒนาทักษะการรู้เรื่องจำนวนนะคะ numeracy ในขั้นที่สามขั้นสร้างความรู้เนี่ยเป็นจุดเด่นสำคัญของกระบวนการในการที่เราจะกำลังจะเปลี่ยนวัฒนธรรมให้เด็กสร้างความรู้คุณครูก็จะต้องมีความอดทนและความพยายามที่จะต้องได้คำตอบของคำถามที่เด็กตั้งคำถามมาเช่นเด็กตั้งคำถามว่าเมี่ยงคืออะไรการให้คืออะไร เด็กก็จะต้องสามารถหาคำตอบของการให้และเรื่องของความหมายของเมี่ยง แล้วจากนั้นเนี่ยคำตอบของเด็กอาจจะไม่ได้ถูกต้องตามตำรา ครูเองมีหน้าที่ที่จะต้องเชื่อมโยงสิ่งที่เด็กตอบเนี่ยนะคะไปสู่ในเรื่องของคำตอบที่ถูกต้องตามที่ชุมชนนักเรียนรู้ได้ค้นพบไว้ ขั้นที่สี่การสื่อสารเนี่ยก็เป็นเรื่องของ literacy ที่เด็กจะสามารถนำเอาความรู้ที่เขาสร้างด้วยตนเองนำมาเขียนนำมาใช้สื่อประกอบในการที่จะนำเสนอหน้าชั้นเรียนจะเป็น mind map นะคะเป็นผังที่มีความเฉพาะเนี่ยนะคะติดที่ผนังห้องแล้วก็ให้มีการเดินชมหรือมีการหมุนเวียนชมแล้วก็มีการประเมินสะท้อนความคิดได้อีก ในขั้นสุดท้ายเนี่ยเป็นขั้นเรื่องของการตอบแทนสังคมอันนี้ยิ่งใหญ่ นะคะการจัดการเรียนการสอนในยุคใหม่ถ้าเราจัดการเรียนการสอนเพียงแค่เด็กรู้แล้วไม่สามารถนำความรู้ไปใช้ได้เราเรียกว่าเรียนหนังสือ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริงได้เด็กต้องนำความรู้ที่เรียนนั้นไปใช้ในสถานการณ์ใหม่ได้นี่ในขั้นที่ห้าเนี่ยก็เป็นขั้นที่ คุณครูต้องใช้ว่าการฝึกการที่ทำกิจกรรมหรือคิดกิจกรรมอย่างไรที่ทำให้เด็กเนี่ยนำความรู้ไปใช้นะคะ เพียงแค่เอาความรู้ไปอธิบายไปออกข้อสอบด้วยตัวของเด็กเองก็ได้หรือนำความรู้ที่เรียนจากวิทยาศาสตร์ไปผสมผสานกับในภาษาไทยในภาษาอังกฤษแบบบูรณาการก็ได้และสูงสุดของการสร้างชิ้นงานตอบแทนสังคมก็คือการทำโครงงานอีกประเด็นหนึ่งก็คือคำถามข้อที่สี่ว่าคุณค่าของ เอ่อ five step เนี่ยอยู่ที่ไหนตอบได้เลยค่ะว่า หนึ่ง เสริมสร้าง สมรรถนะห้าประการไม่ว่าจะเป็นทักษะสื่อสารการคิดการแก้ปัญหานะคะรวมทั้งเรื่องของทักษะชีวิตที่จะทำให้เขามีความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมได้ แสวงหาความรู้ได้ต่อเนื่องการใช้คอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญของเด็กยุคนี้ของครูยุคนี้นะคะสิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่การพัฒนาทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพราะว่ามันจะเป็นฐานสำคัญของการที่จะทำให้เด็กเนี่ยเป็นนักคิดคือมี thinking skill ในการที่จะสามารถแก้ปัญหาแล้วก็สร้างสรรค์ชิ้นงานสร้างสรรค์ความรู้ใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะได้สูตรสำหรับการใช้ five step จะช่วยทำให้เด็กของไทยเราซึ่งเราจะต้องบ่มเพาะนิสัยขณะที่เราใช้กระบวนการเรียนรู้ไปด้วยทำให้เด็กของเราเนี่ยจะเป็นเด็กที่เป็นนักเรียนรู้อย่างมีคุณธรรม คำถามตัวที่ห้า คำถามสำคัญนะคะ การใช้กระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอนเนี่ยก็คือเลือกให้เหมาะกับเนื้อหา เลือกให้เหมาะกับเวลา เลือกให้เหมาะกับจำนวนเด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องยึดหลักเน้นเด็กเป็นสำคัญ เมื่อเน้นเด็กเป็นสำคัญเนี่ยบางเนื้อหาอาจจะสอนโดยเน้นครูเป็นศูนย์กลาง ใช้บรรยายใช้การสาธิตใช้โรลเพลย์นะคะ แต่ในบางเนื้อหาที่เราจำเป็นจะต้องพัฒนาเรื่องของการคิดเนี่ยก็ขอได้เชิญชวนให้ท่านทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ได้ลองใช้ five step นะคะ เพื่อที่สุดก็คือการพัฒนาทำให้เด็กของเราเนี่ยเป็นนักคิดนั่นเอง และขณะเดียวกันก็ไม่ลืมเรื่องการบ่มเพาะนิสัย อยากให้เห็นถึงกระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอนที่เราสามารถไปใช้ได้อย่างสบายโดยที่ครูไม่ยากอะไรนะคะ ครูเป็นผู้วางแผน ครูเป็นที่ปรึกษา แต่เด็กนั้นทำเอง เดนก็คิดว่าตรงนี้จะเป็นประโยชน์ที่จะช่วย พัฒนาครูให้เรามีคุณภาพ แล้วก็ความคาดหวังของการปฏิรูปการเรียนรู้ที่เราจะทำให้เด็กไทย คนไทยเป็น นักเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ย่อมสำเร็จแน่นอนค่ะ
หลังจากที่ได้รับชม วี ที อาร์ กันไปแล้วนะคะ ทุกท่านคงมีความกระจ่างในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ทั้ง ห้า ขั้นตอน น่าจะสามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนของท่าน เพื่อพัฒนาทั้งตัวครูและผู้เรียนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ในสัปดาห์นี้เวลาของรายการเราหมดลงอีกแล้วค่ะ อย่าลืมติดตามรับชมรายการของเราในทุกตอนผ่านทาง YouTube และแอปพลิเคชัน Teacher as Learners ของทางรายการและหากท่านใดมีข้อสงสัยมีข้อซักถาม อย่าลืมส่งข้อความมาทาง Facebook ของทางรายการ เรายินดีรับทุกความคิดเห็นและตอบทุกคำถามของท่าน เพื่อร่วมกันสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ณที่แห่งนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ